สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกิ๊ฟฟี่รีวิวนะคะ ขณะนี้ 3:48 นะคะ วันนี้กิ๊ฟฟี่จะมาทำงาน Part time นะคะ แอปสีส้มๆตัวนี้นะคะ ยอดเงินของกิ๊ฟฟี่มีอยู่ 209.97 บาท สตางค์นะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่จะไปทำนะคะ เข้าที่คำว่า Lazada นะคะ แล้วก็คว้าใบสั่งอัตโนมัตินะคะ วิธีทำงานค่ะ นี่อันนี้ได้มา 12 คอมมิชชั่นนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 12 สตางค์นะคะ 0.12 กดยืนยันค่ะ นี่ค่าคอมมิชชั่นจากออเดอร์วันนี้ 0.12 นะคะ ไปต่อค่ะ หมุนให้ครบ 60 รอบนะคะ อันนี้ 9 คอมมิชชั่นค่ะ แนะนำให้มาเล่นแอปตัวนี้ดีกว่านะคะ เติมเงินขั้นต่ำ 100 บาทนะคะ ถอนเงินขั้นต่ำก็ 100 บาทนะคะ อุ้ยวันนี้ได้เยอะ 0.13 โปรโมชั่นวันนี้คือเติมเงิน 100 บาท รับเงินเพิ่ม 28 บาทนะคะ ให้แอดไลน์สวัสดิการไปนะคะ อันนี้กิฟฟี่สะสมยอดไปเรื่อยๆนะคะ กิฟฟี่จะยังไม่ถอนนะคะ ยิ่งเรามียอดเงินในนี้เยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะเท่านั้นนะคะ 0.17 วันนี้เราจะได้กี่บาทเนาะ 0.06 0.12 นะคะ ถ้าเราแนะนำเพื่อนมาเล่นนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นของทีมด้วยนะคะ <coughs> เพื่อนกด 1 รอบเราก็จะได้ 0.01 สตางค์นะคะ เพื่อนกด 60 รอบเราก็ได้ 0.60 สตางค์นะคะ เขาจะรวมยอดไว้ในค่าคอมมิชชั่นของทีมนะคะ อันนี้ 1 บาทแล้วนะคะเนี่ย จำนวนออเดอร์วันนี้กดไป 10 รอบอยู่นะคะ อุ้ย 0.17 ได้เยอะอ่ะ 0.09 ยิ่งชวนเพื่อนมาเล่นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทีมเยอะเท่านั้นนะคะ 0.18 อุ้ยเยอะอะ ให้เรากดตรงคำว่ายืนยันนะคะ ถ้าเกิดเราไปกดกากบาทเราจะไม่ได้เงินเลยนะคะ เงินตรงนี้ก็จะหักไปเลยนะคะ 0.06 นี่ค่ะ กดได้วันละ 60 ครั้งนะคะ ลองมาเล่นดูค่ะ วันละ 3 บาทขึ้นน่าจะได้นะคะ แล้วแต่ยอดเงินนะคะ อุ้ย 0.20 อันนี้ได้เยอะ แล้วแต่ยอดเงินคงเหลือของเรานะคะ ถ้าเกิดยอดเงินคงเหลือของเรามีเยอะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะนะคะ อันนี้กิฟฟี่เติมแค่100เดียวนะคะ แล้วก็สะสมมานะคะ กิฟฟี่เล่นทุกวันนะคะ ตัวนี้ 0.13 ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะนะคะ เติมแค่100เดียว แล้วก็รับเงินฟรีอีก 28 บาทนะคะ แอดไลน์สวัสดิการของแอปตัวนี้ไปนะคะ แคปหน้าจอ ID ของเรานะคะ ส่งไปให้เขา 100รับ28บาท500รับ138นะคะ 0.15 2 บาทแล้วนะคะ18รอบอยู่ แต่ละวันเราจะได้ไม่เท่ากันนะคะ 0.9 เล่นง่ายๆนะคะแค่กดปุ่มสีเขียวนะคะ คว้าใบสั่งอัตโนมัติค่ะ รอให้แอปเขาหมุนเองนะคะ นี่ 0.13 ค่ะ ได้เยอะกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเนี่ยนะคะเล่นแอปนี้ ถอนเงินขั้นต่ำ100นะคะ สมมติว่าเราถอนวันนี้นะคะเงินจะเข้าในบัญชีเราพรุ่งนี้นะคะโอ้ย 0.18 ถอนเงิน 1,000 เงินก็จะเข้าบัญชีเรา 1,000 เลยนะคะเขาไม่มีหักค่าบริการหักเปอร์เซ็นต์อะไรนะคะแอปนี้ ถอน 1,000 ก็เข้า 1,000 เลยค่ะ 0.20 นี่ กดไปเรื่อยๆนะคะจนครบ60ครั้งนะคะ โอ้ยอันนี้ได้เยอะอะ 0.25 สตางค์ 0.12 นี่ 3 บาทแล้วนะคะ 20 กว่าครั้ง 27 ครั้งได้ 3.36 นะคะ วันหนึ่งอะค่ะ 3 บาทขึ้นนะคะ แอปนี้จ่ายจริงนะคะ โอนเงิน สมมติว่าเราถอนเงินวันนี้ 3 โมงนะคะ เราก็จะได้เงินพรุ่งนี้ตอน 2 โมงถึง 3 โมงนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ชื่อแอปว่า Part Time Job นะคะ 0.19 ได้เยอะนะคะ สนใจนะคะ สมัครสมาชิกที่ลิงก์ใต้คลิปของกิฟฟี่นะคะ สมัครเสร็จแล้วแอดไลน์ ID กิฟฟี่มานะคะ ถ้ายังเล่นไม่เป็นนะคะ กิฟฟี่พร้อมสอนงานตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ 0.23 สมมติว่าใครมี เงินเยอะหน่อยก็เติมแบบ 500 ก็ได้นะคะ เติม 500 รับเพิ่ม 138 บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 23 ตุลานี้นะคะ ค่าคอมมิชชั่นจะคิดเป็น 0.3% ของยอดเงินคงเหลือนะคะ กิฟฟี่ก็สะสมยอดไปเรื่อยๆนะคะ 37 รอบแล้ว งานหลักๆของเราก็คือ แนะนำเพื่อนมาสมัครและติดตั้งแอปตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองเล่นอะไรใหม่ๆดูนะคะ สมมติว่าเรามีเพื่อนมาสมัคร เราก็จะได้ค่างานของเพื่อนนะคะ 0.01 นะคะ 1 สตางค์ต่อการที่เพื่อนกด 1 ครั้งนะคะ เราก็จะไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็คือ เราก็ได้ทุกวัน อุ๊ย อันนี้ 0.29 ได้เยอะ เนี่ย อันนี้คือเฉพาะของเมื่อวานนะคะ ของวันนี้ค่ะ 4.33 นะคะ ในทีมนะคะ ค่าคอมมิชชั่นของทีมเฉพาะวันนี้นะคะ 4 บาท 0.7 งานนี้จะได้เยอะกว่า คนไหนที่ชอบดูวิดีโอนะคะ แนะนำให้ลองทำงานนี้ดูนะคะ ได้เงินง่ายกว่าดูวิดีโอนะคะ 5 บาทแล้วนะคะวันนี้ ยิ่งเรามียอดเงินคงเหลือมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมากเท่านั้นนะคะ 0.17 แล้วก็ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากลองเล่นดูนะคะ ให้สมัครสมาชิกที่ลิงก์ใต้คลิปของกิฟฟี่นะคะ สมัครเสร็จแล้วไม่รู้ว่าทำยังไงต่อนะคะ ให้แอดไลน์ ID กิฟฟี่มานะคะ ID Line GIFT0441 นะคะ แอดมาสอบถามก่อนได้ค่ะ กิฟฟี่มีกลุ่มสอนงานในไลน์นะคะ สมมุติว่าเราสมัครใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เติมเงิน100เราก็ไม่สามารถเล่นตัวนี้ได้นะคะ เราต้องเติมเงินก่อน100นะคะ ระยะโปรโมชั่นวันที่ 19 ถึง 23 ตุลานะคะ เติม100 บาท รับฟรี 28 บาทนะคะ48 รอบละ ได้ 5 บาทละ 0.06 6 บาท 7 บาทถึงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 7 บาทถึงไหมนะคะ 0.17 อันนี้ 50 ครั้งแล้วนะคะ จำนวนออเดอร์วันนี้นะคะ 6 บาทแล้ว 7 บาทจะถึงไหม ยิ่งเรามียอดเงินคงเหลือมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมากเท่านั้นนะคะ มาลองเล่นกันดูนะคะ หมุนได้วันละ 60 รอบนะคะ สะสมยอดไปเรื่อยๆนะคะ ฝากถอนขั้นต่ำ100 อุ้ย 38 อ่ะ 0.38 อุ้ยเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย 0.38 ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อุ๊ย 0.27 อุ๊ย 7 บาทน่าจะถึงอยู่ 0.06 นี่ 7 บาทแล้วนะคะทุกคน 7 บาท เยอะกว่าดอกเบี้ยในธนาคารนะคะ เราเล่นทุกวันนะคะ สะสมยอดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้กิฟฟี่จะไม่ถอนนะคะ กิฟฟี่จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ 59 ละอ่ะ ครั้งสุดท้าย ครั้งที่ 60 โอเค อันนี้กิฟฟี่หมุนครบ 60 รอบแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะหมุนต่อ เนี่ย เขาจะขึ้นอย่างนี้นะคะ วันนี้ ผู้ใช้คว้าไปวันนี้นะคะ ก็คือเราไม่สามารถหมุนได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราหมุนไป 60 ครั้งแล้วนะคะ ยอดคงเหลือนะคะ 217.36 นะคะ ค่าคอมมิชชั่นจากออเดอร์วันนี้ 7.39 นะคะ วันนี้กิฟฟี่หมุน 60 รอบนะคะ ได้ 7 บาท 39 สตางค์นะคะ ออเดอร์จำนวนออเดอร์วันนี้ 60 นะคะ ค่าคอมมิชชั่นของทีม 4.33 นะคะ ยิ่งเรามีทีมมากเท่าไหร่ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นของทีมเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ โอเค นี่ค่ะจะเป็นโปรโมชั่นของทางเว็บนะคะ เติม 100 บาทครั้งแรกในงานรับ 28 บาท เติม 300 บาทครั้งแรกในงานรับ 98 บาท เติม 500 บาทครั้งแรกในงานรับ 138 นะคะ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ อันนี้เวลาเราถอนเงินนะคะ ก็เพิ่มบัตรธนาคารนะคะ ใส่ เลือกธนาคารนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชี แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ถอนขั้นต่ำ100นะคะ รหัสผ่านเบอร์มือถือสกุลเงินนะคะ กิฟฟี่ให้ดูบันทึกถอนนะคะ บันทึกถอนของกิฟฟี่นี่ถอน 1,000 นะคะ สำเร็จนะคะ ถอน 3:49 นะคะ เงินเข้าอีกวันหนึ่ง 2:10 นาทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือ 24 ชั่วโมง หรือว่าไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะ แอปนี้จ่ายจริงนะคะ นี่กระเป๋าตังดูยอด 217.36 ค่ะ ก่อนเข้าเล่นนะคะ เราต้องใส่ชื่อที่อยู่อะไรตามความเป็นจริงนะคะ นี่ ถ้าเราไม่ใส่ชื่อที่อยู่เราจะเล่นไม่ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ สมัครลิงก์ใต้คลิปของกิฟฟี่นะคะ แล้วมาเล่นกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นในทีมของกิฟฟี่นะคะ มี 35 คนนะคะ จะมีคนที่เติม 100 100 นี่คือ ประมาณ 4 5 6 คนนะคะ คนอื่นที่ สมัครมาแล้ว แอดไลน์กิฟฟี่มานะคะ ถ้ายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวกิฟฟี่จะสอนนะคะ นี่ สมมติว่าเราเติมเงินเสร็จ เราต้อง ไปที่แอดไลน์ตรงนี้นะคะ 942947193 นะคะ จะเป็นบริการเติมเงินนะคะ ให้เราแคปหน้า ID ของเรานะคะ แล้วก็สลิปที่เราโอนเงินไปนะคะ ติดต่อที่บริการเติมเงินค่ะ สมมติว่าเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปแอดไลน์สวัสดิการค่ะ 635480874 นะคะ แอดไลน์สวัสดิการแล้วก็แคป ID ไปให้เขานะคะ บอกว่าเติมเงินครั้งแรก 100 มารับ 28 บาทค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะคะ 660758614 นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีนะคะ ฝ่ายบริการลูกค้านะคะ หากคุณประสบปัญหาและต้องการความช่วยเหลือนะคะ โปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าออนไลน์นะคะ online service นะคะ ลองเล่นดูนะคะ แอปนี้ นี่ อันนี้คือที่เราหมุนไปนะคะ เขาจะมีบอกนะคะ ระบบเติมเงินนะคะ จะมีแบบ ออฟไลน์หรือเปล่า กับออนไลน์ เนี่ยกิฟฟี่เลือกช่องนี้นะคะ ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมก่อนค่ะ เติม100นะคะ ทำไมไม่มีช่อง500เนาะ เติม100แล้วก็คลิกตัวนี้นะคะ คลิกตัวนี้ เนี่ยค่ะ เขาให้เราเลือก2ธนาคารนี้นะคะ หรือว่าถ้าให้ง่ายนี้เลือกตัวนี้นะคะ เลือกที่เป็นรูปบัตรเนี่ยค่ะ ชื่อคนโอนนะคะ ชื่อผู้รับเงินค่ะ เลขบัญชีคัดลอกเลยนะคะ ธนาคาร SCB ค่ะ ชื่อผู้ฝากนี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ยืนยันค่ะ แล้วก็จะมีจำนวนให้โอนนะคะ โอนยอดมีใส่จุดศูนย์สตางค์ด้วยนะคะ สมมติว่าอันนี้เขาให้เราโอน 100.09 นะคะ เราก็ต้องโอนตามยอดนะคะ 100.09 สตางค์นะคะ เวลาโอน เล่นง่ายนะคะ แอปนี้แค่กดหมุนนะคะ กดหมุน อันนี้แบ่งปันนะคะ คัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะคะ คัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อน วันนี้กิฟฟี่ได้มากี่บาทเนี่ย 7.39 นะคะ 7 บาท 39 สตางค์นะคะ ใครสนใจนะคะ สมัครสมาชิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ สมัครเสร็จแล้ว แอดไลน์ ID กิฟฟี่มานะคะ ID GIFT0441 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิฟฟี่รีวิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย